ธงฟ้ามหาสนุก ตอนมูเตลู
อะไรเนี่ยมานั่งถอนหายใจขนาดนี้เป็นอะไร
เมื่อวานหนูไปหาหมอมา
เป็นอะไรอะทำไมไม่มาหาพี่มาบอกพี่ดิ
หมอเขาบอกพี่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่คิดจะถามก่อนเลยว่าไปหาหมออะไรมา
ไปหาหมออะไรมา
หนูไปหาหมอดูมา
หมอดูไปดูเรื่องอะไรอ่ะ
ไปดูเรื่องความรัก
โอ้
อ๋อ
หาคู่หาคู่
ครับผมเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเนื้อคู่หนูจะมาทางทิศตะวันตกไปไหนมาไหนก็เลยจะชอบไปแต่ทางทิศตะวันตก
แล้วเจอยังอะ
ก็ยังไม่เจอสิ
โธ่ซาร่าเอ้ยมันจะไปเจอได้ยังไงอ่ะหมอดูเขาบอกว่าเนื้อคู่จะมาหาเราแต่ไม่ใช่ให้เราไปหาเขาเข้าใจยัง
อ้าวมันก็เลยสวนกัน
สิเขาอาจจะมาหาเราแต่ไม่เจอเราเพราะเราไม่อยู่
เราก็ควรจะอยู่นิ่งๆ
ใช่
ถูกต้อง
อยู่กับที่
ใช่
ในทิศตะวันตก
ถูก
โอ้ยทำไมคิดไม่ได้นะ
ก็เลยไม่เจอเลยคนนี้
เขาเลออะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ถอนหายใจ
เฮีย เฮือฮาฮือฮาอะไรนั่นน่ะ
กุ้มใจอะที
เป็นอะไรก็พูดมาเถอะ
เมื่อวานไปหาหมอดู
แล้วหมอก็ว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าร้านเฮียเนี่ยฮวงจุ้ยดี
เออ
แต่ว่าต้องเปลี่ยนอะ
อ๋อรู้แล้วตอนนี้หน้าก็ไม่ค่อยตึงคอก็เหี่ยวเปลี่ยนหัวตัดหัวทิ้งให้เหลือแต่ตัว
ใช่ตัดให้มันสิ้นซากเลยให้หัวกุดไปเลยจะบ้าเหรอคนบ้าอะไรตัดหัวแล้วจะอยู่ได้ยังไงเล่า
มองทางไม่เห็น
อ้าวแล้วก็ให้เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนเบอร์สิเขาบอกว่าร้านเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ต้องเปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์ ก็ไม่เห็นจะยากเลยแค่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
ทำไมเครียดได้ยังไงถ้าเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องไปเปลี่ยนเบอร์ในแอปถุงเงินด้วยแล้วเฮียก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงตั้งแต่ใช้แอปถุงเงินอันนี้มาก็ไม่เคยเปลี่ยนเบอร์เลยอ่ะ
งั้นเอางี้ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวหาข้อมูลให้
เอาเลย
ไอ้เดี๋ยวมันเทคโนโลยีจริงๆเว้ย
อุ้ยโอ้โหขึ้นแล้ว Wi-Fi เร็ว เขาบอกว่าถ้าเกิดจะแจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสามารถไปกรอกคำร้องแจ้งขอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ได้ที่กรมการค้าภายในหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ร้านตั้งอยู่ได้เลยนี่เขาเขียน
โอ้แล้วต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง
ต้องเตรียมอะไรไหม
เอกสารที่ต้องเตรียมไปมีบัตรประชาชนและสำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ไปแสดงครับผม
น่ะ สำเนาใบทะเบียนบันทึกกับบัตรประชาชนครับเอาคำไม่ยากนี่
ทำไมสอง
อ่ะงั้น
สองอย่างเอง
เอ้ยรอเดี๋ยว มานี่
เฮ้ยเอานี่เฮียจะไปเลยเหรอเนี่ย
เอาเขาจะไปเลยสิจะไปเปลี่ยนเลยเฮียฝากร้านแป๊บหนึ่งเพราะเฮียจะไปสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ไปตอนนี้เลย ช่วยดูร้านให้หน่อยโอเคนะ
เฮ้ยเฮีย จะเดินไปอย่างนี้เหรอเกิดวันอะไร
เกิดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ขวาร้ายซ้ายไม่ค่อยดี กระโดดสองขาไป
ไปแล้ว
จ้า จ้า
ตลกจังเลย
เขาเชื่อคนง่ายนะ
เชื่อคนง่าย
ช่วงธงฟ้าช็อปปั๊บรับโชค
ธงฟ้าช็อปปั๊บรับโชคของเราในวันนี้เราบุกน้ำข้ามทะเลนะครับผมมาอยู่ที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยเราครับนั่นก็คือที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผมและวันนี้ครับเราอยู่กันที่หน้าร้านของใช้9กิโล เรามาแจกโชคกันแบบช็อปปั๊บรับโชคครับผมกติกาไม่ยากครับเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าครับเขารออยู่แล้วได้ข่าวว่าตลกด้วยคนนี้เดี๋ยวเราไปเจอครับ
ตกลงจะซื้อไหมตกลงจะซื้อไหมผักอ่ะ
โอ้โหก็ไม่น่าหวงยืมเป็นไม้นิดเดียวเอง สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับป้าไทย
คุณพี่วิโรจน์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของร้าน
ของใช้9กิโลครับ
เป็นยังไงพี่พอได้เข้าร้านธงฟ้าแล้วขายดีขึ้นไหมครับ
ขายดีขึ้นมาก
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าร้านค้าธงฟ้าของเราเนี่ยประหยัดคุ้มค่าราคาถูกใจขายดีแน่นอนครับพี่เรามาเข้าเรื่องอะไรดีกว่า
ครับ ได้ครับผม
คือวันนี้ผมมีคูปองมาแจกให้ลูกค้าพี่เนี่ยมูลค่า500 บาทพี่
ครับผม
ผมจะมีสินค้าหลายหมวดด้วยกันให้พี่เลือกขึ้นมา1หมวดและลูกค้าคนไหนมาซื้อของได้ตรงตามโจทย์รับไปเลยคูปองมูลค่า500
ครับผม
บาทและสินค้าที่พี่วิโรจน์สุ่มได้นะครับนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ชุมชนครับผมร้านพี่มีอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้างครับ
อ๋อผลิตภัณฑ์ชุมชนนี่ก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดทางมะพร้าวเตาถ่าน
มีอะไรบ้างฮะ ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าชุมชนแล้วก็มีผักผลไม้ที่ชุมชนเข้ามาฝากกับร้านธงฟ้า
ลูกค้าท่านใดนะมาซื้อของผลิตภัณฑ์ชุมชนและจ่ายด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ
ครับผม
ผมมอบเลยคูปองมูลค่า500 บาท
โอ้โห
ได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
งั้นผมขออนุญาตไปแอบดูก่อนนะ
ได้ครับ
เรียบร้อยครับอย่างนี้ สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบนี้ซื้อของได้ตรงตามโจทย์มากครับผมแล้ววันนี้จ่ายด้วยอะไรครับ
จ่ายด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
โอ้โหแบบนี้รับไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม
ขอบคุณค่ะ
ซื้ออะไรครับคุณตา
เดี๋ยวไม่กวาดมา
คุณตาครับคุณตาสวัสดีครับคุณตาซื้อของได้ตรงตามโจทย์เลยนะครับแล้วคุณตาจ่ายด้วยอะไรครับวันนี้ โอ้โหบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณตาได้รับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ซื้ออะไรครับวันนี้
มาซื้อไอ้พรมเช็ดเท้าค่ะ
โอ้คุณแม่รู้ไหมครับว่าพรมเช็ดเท้าเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับแล้วคุณแม่จ่ายด้วยอะไรครับ
สวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
คุณแม่ซื้อของได้ตรงตามโจทย์แล้วจ่ายด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนี้ก็รับไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์ครับผม
สวัสดีครับคุณพี่
ครับผมสวัสดีคร
โอ้โหั
บ
ซื้อของเยอะเลยนะพี่นะ
<laughs> พอดีผมจะไปเปิดร้านขายส้มตำ
อ๋ออย่างอื่นผมเข้าใจได้แต่ ครกอันเดียวทำไมสากสองอันเนี่ยพี่
เผื่อมันหักไงมันขายดี
ลูกค้าเยอะ
ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วพี่จ่ายด้วยอะไรครับ
จ่ายด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รับไปเลยครับพี่คูปองมูลค่า500 บาทครับผม สวัสดีครับผมคุณพี่ซื้อของได้ตรงตามโจทย์นะครับผมและจ่ายด้วยอะไรครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
โอ้โหนี่ซื้อของได้ตรงตามโจทย์และใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนี้รับไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม
ขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับคูปอง500 บาทค่ะ
คราวหน้าจะกลับมาใช้บริการใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มากๆนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผมธงฟ้าช็อปปั๊บรับโชคและครั้งหน้าเราจะไปที่ภาคไหนจังหวัดไหนก็ต้องรอติดตามนะครับผมและก็ยังมีผู้โชคดีอีกมากมายเลยนะครับสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage กรมการค้าภายในนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ท้ายซิทคอมธงฟ้ามหาสนุกนะครับโอกาสหน้าเจอใหม่สวัสดีครับ ขายเท่าไหร่แม่
กำละ10 บาท
งั้นผมซื้อก้านเดียวได้ไหม
ก้านเดียวก็10 บาท
โอเคแม่